สวัสดีครับวันนี้นะครับเอาพระพุทโธคังนะครับเนื้อนวะ เนื้อนวะนะครับตรงนี้ เอามาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าถ้าเราดูเนื้อไม่ได้ ให้ดูตรงไหนได้อีกนะครับ ที่ผมดูนะครับที่ผมใช้การดูอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าเรา มองจากรูปเนี่ย เราแยกแยะไม่ได้นะครับว่าอันนี้เป็นเนื้อทองแดงหรือว่าเป็นเนื้อนวะให้สังเกตจากโค้ดนะครับถ้ามองเห็นโค้ดนะครับถ้าพระไม่ไม่มีการเลี่ยมปิดนะครับ โค้ดนวะจะออกแดงๆแบบนี้นะครับเพราะว่าพระที่ทำออกมาเนี่ย พระทุกองค์ที่ทำออกมาไม่ว่าจะเป็นรมดำเนี่ย หรือว่าจะเป็นนวะเนี่ยเขาต้องเอาไปตอกโค้ดก่อนตอกโค้ดก่อนที่จะรมดำนะครับก่อนที่จะรมดำเพราะฉะนั้น โค้ดของ ตัวรมดำเนี่ย ก็จะไม่เงาแบบนี้นะครับจะไม่เงาแบบนี้ จะไม่ไม่ใสแบบนี้ก็ ตอกเสร็จปุ๊บเอาไปรมดำเพราะฉะนั้นตรงโค้ดเนี่ยก็ต้องติดรมดำไปด้วยก็จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้คือจุดสังเกตอีกแบบหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรื่องผิวเรื่องอะไรนั้นผมเคยบอกไปแล้วนะครับจากคลิปคลิปก่อนๆแล้วก็ในเพจนะครับผมได้เปรียบเทียบรูปไปให้ดูแล้วนะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ องค์นี้ค่อนข้างที่จะ สวยนะครับองค์จริงนะครับแต่ถ่ายรูปออกมาแล้วดูไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าองค์จริงนี่สวยกว่าสวยกว่าในรูปนะครับ ตรงนี้เจ้าของบอกว่ามีแป้งเจิมติดด้วยนะครับตรงซอกแขนครับข้างใต้นี้นะครับ กิ่งดังนะครับ กิ่งดัง ตรงนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ นี่ ให้สังเกตนะครับที่โค้ดเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบให้ดูว่าโค้ดของนวะกับทองแดง สีแตกต่างกันยังไงแต่โค้ดเหมือนกันนะครับโค้ดเหมือนกันแตกต่างกันที่สีเท่านั้นเองเพราะว่ารมดำเนี่ย ก็คือ จะไปติดตรงที่โค้ดด้วยก็เลยจะดำๆนะครับแต่ว่า นวะเนี่ยจะไม่มีการรมอะไรทั้งนั้นจะเป็นที่เนื้อเขาเลยนะครับ คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับ จะไม่มีรมดำติดตามซอกของโค้ดนะครับ อันนี้คือการดูอีกแบบหนึ่งนะครับเราต้องดูหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างประกอบกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ก็ค่อนข้างดูง่ายนะครับ พระพุทโธคัง ราคาก็ในนวานี้ราคาก็ สามหมื่นครับสตาร์ทสามหมื่นบวกลบนะครับ สวยๆก็อาจจะแตะสี่หมื่นได้นะครับ โอเคครับข้างหน้ามีพระอะไรรุ่นไหนมาให้ชมกันอีกก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ